ตอนที่สามสิบสามสนามรบอีกห้านาทีเตรียมตัวเข้าปะทะยานรบของพวกเขาเคลื่อนที่มาจนใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วบริเวณนี้เป็นพื้นดินที่แห้งแล้งสองข้างทางเป็นเนินเขาสลับกับพื้นราบ มีต้นไม้แห้งที่ไร้ใบอยู่เป็นประปรายสมกับเป็น location สำหรับเกมสงครามเลยเห็นตัวของศัตรูแล้วอีกสองนาทีเตรียมตัวเข้าปะทะเมื่อเดินต่อมาอีกก็เห็นฝ่ายศัตรูที่อยู่ไกลๆภาพฉายขึ้นบนจอมอนิเตอร์จอหนึ่ง ทำให้วิทูลเห็นว่าพวกมันก็เป็นหุ่นสี่ขาที่เดินเหมือนแมงมุมไม่ต่างกันกับหุ่นของฝ่ายตนหากแต่ของพวกมันเป็นสีแดงส่วนของเขาเป็นสีน้ำเงิน และตรงด้านหลังของพวกมันมียานรบที่มีรูปร่างเหมือนกับแมงมุมตัวใหญ่อยู่ด้วยนั่นคงเป็นยานบัญชาการของพวกมันถ้าเดาไม่ผิดยานที่เขานั่งอยู่ในตอนนี้ก็คงมีรูปร่างที่เหมือนกันนับถอยหลังสาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เข้าปะทะเมื่อนับถอยหลังเรียบร้อยแล้วทั้งสองฝ่ายก็เข้าปะทะกันหุ่นแมงมุมพวกนั้นยิงกระสุนออกไปกระสุนปืนใหญ่ของทั้งสองฝ่ายพุ่งเข้าใส่กันเป็นสายระยางควันตุ้ม หุ่นยนต์แมงมุมของทั้งสองฝ่ายต่างถูกระเบิดไปหลายตัวผู้บัญชาการครับออกคำสั่งทีครับในขณะที่กำลังดูการต่อสู้ของหุ่นทั้งสองฝ่ายอยู่นั้นก็มีเสียงเรียกวิทูลดังขึ้นมาหะ อ๋อเราดูไปก่อนวิทูลบอกเขาเองก็ไม่รู้ว่าต้องสั่งการยังไงจึงได้แต่ดูสถานการณ์ไปก่อนเมื่อหุ่นแมงมุมพวกนั้นลดจำนวนลงไปเรื่อยๆก็มีหน้าต่างบางอย่างปรากฏขึ้นตรงหน้าของเขา เป็นหน้าต่างในการเรียก unit ออกมาฝั่งซ้ายมือของเขาเป็น unit ที่กำลังเข้าสู่การซ่อมแซมส่วนฝั่งทางขวามือคือ unit ที่เขาสามารถเรียกออกมาได้ ซึ่งตอนนี้มีหุ่นแมงมุมกับหุ่นรูปร่างเป็นมนุษย์สวมเกราะหรือพวกหุ่นรบที่เรามักจะเห็นในเกมหรือการ์ตูนชื่อดังถ้าจะเรียกพวกมันออกมาต้องจ่ายด้วยเหรียญตรา ซึ่งเหรียญตราจะได้มาจากการจัดการกับ unit ของฝ่ายศัตรูราคาหุ่นยนต์ห้าร้อยเหรียญตราจำนวนเหรียญตราที่มีอยู่คือ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ เหรียญตราวิทูลมองดูจำนวนเหรียญตราที่อยู่มุมขวาบนของหน้าต่าง เขาจึงเรียกหุ่นรบออกมาสามตัวหลังจากเรียกเสร็จก็ปรากฏหุ่นรบสามตัวขึ้นที่สนามรบจากนั้นพวกมันทั้งสามก็เดินตะลุยเข้าไปหุ่นทั้งสามมีความทนทานมากกว่าหุ่นแมงมุมและพลังทำลายล้างของพวกมันก็มากกว่าหลายขุม เพียงชั่วอึดใจพวกมันก็สามารถฆ่าหุ่นแมงมุมของฝ่ายตรงข้ามได้เกือบหมดแล้วทำให้เขาได้รับเหรียญตรามาเป็นจำนวนมากคลื่นที่สองของศัตรูกำลังมาตอนนั้นเองที่ระบบแจ้งเตือนขึ้นวิทูลยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น หุ่นของฝ่ายศัตรูก็ปล่อย unit หุ่นแมงมุมและหุ่นรบออกมาเป็นจำนวนมากเกิดอะไรขึ้นพวกมันทำไมเพิ่มจำนวนขึ้นมามากขนาดนี้พริบตาเดียวหุ่นรบทั้งสามของเขาก็โดนเป่ากระเด็น วิทูลรีบเรียก unit ที่ซ่อมเสร็จออกไปแล้วกดเอาหุ่นรบออกมาอีกสิบตัวทำให้เหรียญตราในระบบของเขาหมดเกลี้ยงวิดแดดบึ้ม พวกมันยิงกระสุนปืนใหญ่ออกมาจากยานแม่กระสุนนั้นพุ่งเข้ามากระแทกโดนยานแม่ที่เขานั่งอยู่จนสั่นสะเทือนคำเตือนตัวยานเกิดความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ ระบบแจ้งเตือนเมื่อตัวยานโดนโจมตี พวกเรายิงกระสุนปืนใหญ่ตอบโต้พวกมันกลับไปวิทูลออกคำสั่งก่อนที่หน่วยปืนใหญ่จะยิงกระสุนออกไปทว่าเมื่อเข้าไปใกล้ยานแม่ของพวกมันกระสุนปืนใหญ่ก็ระเบิดออกเหมือนกระแทกกับกำแพงที่มองไม่เห็นนั่น มันเกิดอะไรขึ้นวิทูลแปลกใจเมื่อเห็นภาพนั้นพวกมันเปิดใช้โล่ป้องกันครับผู้ใต้บังคับบัญชาคนหนึ่งพูดขึ้นเราเองก็เปิดบ้างสิวิทูลพูดโล่ป้องกันยานแม่ราคา สองพันห้าร้อย เหรียญตรา ได้ยินดังนั้นระบบก็แจ้งเตือนขึ้นมาเหรียญตราของเขาหมดเกลี้ยงไปแล้วจึงไม่สามารถเปิดโล่ป้องกันได้ในตอนนี้และปืนใหญ่ของยานสามารถยิงออกมาได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งนาที ฉะนั้นกว่าที่อีกฝ่ายจะยิงกระสุนปืนใหญ่เข้ามาได้อีกก็ต้องรออีกหนึ่งนาทีโจมตีเข้าไปใส่พวกมันแล้วแยกกันออกเป็นสี่กลุ่มเพื่อหนีกระจายกันออกไปวิทูลออกคำสั่ง ทำให้เหล่ายูนิตเหล่านั้นแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มแล้วยิงกระสุนเข้าไปใส่ศัตรูจากนั้นก็แยกออกเป็นสี่ทางเพื่อหลบหนีออกไปเมื่อเหล่าศัตรูเห็นดังนั้นเลยได้ใจแล้วติดตามพวกนั้นไป เพราะมีกำลังพลที่มากกว่าเลยคิดว่าจะสามารถติดตามฆ่าพวกเขาได้อย่างง่ายดายทำให้พวกมันชะล่าใจทิ้งยานแม่เอาไว้เพียงลำพังบึ้ม ยานแม่ของมันยิงปืนใหญ่เข้ามาใส่พวกเขาอีกครั้งตัวยานมีความเสียหาย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตัวยานเกิดความเสียหายขึ้นอีกวิทูลไม่ได้สนใจรีบสั่งให้ยิงปืนใหญ่ออกไปอีก แต่มันก็ไม่สามารถทำอะไรอีกฝ่ายได้เพราะพวกมันมีโล่ป้องกันทำได้แค่ลดพลังของโล่พวกมันลงไปเรื่อยๆเท่านั้นให้กลุ่มที่หนีไปหยุดแล้วหันกลับมาโจมตีพวกที่ตามไปโดยฉับพลัน วิทูลออกคำสั่งอีกทำให้ยูนิตที่ถูกตามล่าหยุดกระทันหันแล้วหมุนตัวกลับมาด้านหลังแล้วกระหน่ำยิงเข้าใส่พวกมันโดยที่พวกมันไม่ทันได้ตั้งตัวก็โดนโจมตีอย่างหนักแล้ว นั่นทำให้ยูนิตของพวกศัตรูถูกทำลายไปอย่างง่ายดายในขณะที่ยูนิตทางฝั่งของพวกเขาเสียหายเพียงจำนวนน้อยเท่านั้นยูนิตที่ถูกทำลายถูกส่งมาที่หน้าต่างของระบบเพื่อทำการซ่อมแซมอัตโนมัติ และที่สำคัญเหรียญตราของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วออกมาให้หมด วิทูลเรียกยูนิตหุ่นรบออกมาด้วยเหรียญตราทั้งหมดที่มีพร้อมกับเรียกพวกที่แยกย้ายกันไปก่อนหน้านี้กลับมารวมตัวแล้วกระหน่ำยิงยานแม่ของอีกฝ่ายที่อยู่ตัวคนเดียว ไม่มียูนิตคอยอารักขาเพราะพวกมันถูกทำลายไปจนหมดแล้วปัง เบื้มกระสุนเหล่านั้นพุ่งออกไปปานห่าฝนลดพลังโล่ของมันได้อย่างรวดเร็วไม่ถึงนาทีโล่ของพวกมันก็พังบึ้ม พวกมันยิงเข้ามาอีกหลังจาก reload กระสุนสำเร็จตัวยานเกิดความเสียหาย ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวยานของวิทูลเกิดความเสียหายสะสมเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่เขากลับไม่เป็นกังวลเลยสักนิดเพราะว่าตอนนี้ตัวยานของอีกฝ่ายเสียหายเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะกระสุนของเหล่ายูนิตของเขาที่กระหน่ำยิงกระสุนเข้าใส่ยิงปืนใหญ่วิทูลออกคำสั่งให้ยานยิงปืนใหญ่ออกไปอีก กระสุนปืนใหญ่พุ่งเข้ากระแทกตัวยานแม่ของพวกมันเต็มๆทำให้พลังของมันลดลงไปอย่างรวดเร็วและไม่นานยานแม่ของพวกมันก็ระเบิดออกกำจัดยานแม่ของศัตรูสำเร็จคลื่นศัตรูที่สามกำลังมาบอสปรากฏตัว เมื่อยานแม่ระเบิดระบบก็แจ้งเตือนขึ้นอีกครั้ง